ข้อความสำคัญที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณในวันนี้ก็คือ you did it คุณทำมันสำเร็จแล้วนะคะ ในรูปนี้ก็จะเป็นรูปแพะตัวสีขาวที่สามารถขึ้นไปบนยอดเขาไปปักธงนะคะเหนือยอดเขา ถ้าเป็นมนุษยชนก็คือไปขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์นี่คือที่สุดของขีดความสามารถนะคะเทือกเขาที่สูงที่สุด อย่างไรก็ตามไพ่วันนี้ได้บอกว่าสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจจะทำอยู่นั้น ได้ลุล่วงสำเร็จไปแล้ว แม่หมอก็ขอยินดีกับทุกท่านที่อยู่ในสายของการตื่นรู้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ค้นพบจิตวิญญาณ ค้นพบจิตบริสุทธิ์ของตัวเองแล้ว ยินดีด้วยจริงๆ เรามาอ่านหลังไพ่กันค่ะวันนี้ Hooray ก็คือชัยโยนะคะ Success is here ความสำเร็จอยู่ที่นี่แล้ว or just around the corner หรืออยู่ใกล้ตัวคุณมากๆเลย You work hard คุณได้พยายามอย่างหนัก Your efforts ความพยายามของคุณนั้นได้ชดเชยแล้วนะคะ paying off. Congratulations yourself จงแสดงความยินดีกับตัวคุณเอง and truly savor your fantastic victory แล้วเฉลิมฉลองชัยชนะที่แสนวิเศษอย่างยิ่งนี้ Just remember that success comes in cycles ให้จำไว้ว่าความสำเร็จนั้นน่ะมันมาเป็นวงจรชีวิตของเรา มนุษย์เราเนี่ยมันไม่ได้มีใครขึ้นตลอดนะคะ อยู่ที่เราจะสามารถปรับจิตปรับใจได้ตลอดไหมเนาะ ถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ย วันนี้มีความสุข มีความทุกข์ อารมณ์ต่างๆ มันกระเพื่อมตลอดเวลาเลย รวมถึงความสำเร็จก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าวันนี้คุณสำเร็จ ก็จงดื่มด่ำเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในทางโลกนี้ซะนะคะ มันมาเป็น cycle ค่ะ So we can't be at the top of our game 24/7 แน่นอนถ้าเราเนี่ยชัยชนะมาแล้ว แต่คุณก็ต้องตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณได้รับมาวันนี้ชัยชนะเนี่ยมันไม่ได้ยั่งยืนนะคะ คนเราไม่สามารถที่จะอยู่อันดับหนึ่งหรือ top ได้ 24/7 ตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 7 วันเนี่ย We succeed, we celebrate, rest, renew and succeed again. คนเราสำเร็จ ฉลอง พัก เริ่มใหม่ และก็สามารถกลับมาสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง หากว่าท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันยังไม่สำเร็จเลย จงพยายามต่อไป และวันนั้นวันที่คุณจะเก็บผลไม้อันหอมหวาน ความสำเร็จที่รอคอยแน่นอนค่ะ มาแน่นอน Know where you are in this journey ให้ตระหนักรู้เสมอว่าตอนนี้คุณเนี่ยกำลังอยู่จุดไหนในการเดินทางในครั้งนี้ You did it before and you will do it again and again. ถ้าหากว่าเคยสำเร็จแล้ว ก็ย่อมจะมีโอกาสในครั้งต่อๆไปในครั้งต่อๆไป วันนี้แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ประสบความสำเร็จในทางโลก ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความรัก การงาน การเงิน หรือการพัฒนาสุขภาพจิตเนาะการพัฒนาจิตใจ แล้วก็การพัฒนาร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสอดคล้องกัน อย่าลืมว่าความรักชนะทุกอย่างให้ความรัก ความรักในตัวเอง ความรักผู้อื่นนำทางชีวิตของคุณ You did it. Congratulations.